ฉลามนู ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนู ล่าความจริง
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวฉลามนิวส์ค่ะ สมาคมวินด์เซิร์ฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการประชุมใหญ่ในบรรยากาศที่สดใส รับลมทะเล สนุกแถมยังได้สาระค่ะ เมื่อวานที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทีมงานฉลามนิวส์ได้บุกเกาะติดบรรยากาศการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสมาคมกีฬาวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทย ที่จัดขึ้นแบบชิลๆแต่ก็จริงจังนะคะ ณ ทรีเฮาส์คาเฟ่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะงานนี้มีทั้งผู้ใหญ่ใจดีและคนรุ่นใหม่หัวใจวินด์เซิร์ฟมาร่วมกันครบหน้าค่ะ พลเรือโทสรายุทธแดงเทศอุปนายกก็มาเองเช่นกัน พร้อมทั้งคณะกรรมการชุดใหญ่ มีทั้งการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมดีๆตลอดปี รวมถึงงบดุลที่โปร่งใส รายรับทะลุ สิบสี่ ล้าน จ่ายไป สิบสอง ล้าน ที่น่ายินดีสุดๆ คือการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน และบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัด ที่พร้อมหนุนหลังสมาคมปีละ เจ็ด ล้านบาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ขอบพระคุณจากใจแทนนักกีฬาคนรุ่นใหม่ทุกคนเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีต้อนรับนักกีฬารุ่นเล็ก สมัครสมาชิกฟรีสำหรับน้องๆเยาวชน สิบ คน แบบไม่เก็บค่าสมัครตลอดชีพ สมาคมใจป้ำมากเลยค่ะ และแน่นอนงานนี้ไม่ใช่แค่นั่งประชุม แต่ยังเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ฟีลแบบครอบครัววินด์เซิร์ฟ เสร็จประชุมยังได้แลกเปลี่ยนมุมมอง ปั้นฝัน ปั้นทีม ลุยซีเกมและโอลิมปิกค่ะ ฉลามนิวส์ขอปรบมือให้กับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสมาคม โดยเฉพาะเหล่าผู้สนับสนุนและผู้ใหญ่ที่ยังคงเชื่อมั่นในพลังของคลื่นลูกใหม่ แล้วพบกันใหม่ปีหน้ากับเวอร์ชั่นใหญ่กว่าเดิมแน่นอนค่ะ ข่าวฉลามนิวส์ ปาริดาธัญเจริญ รายงาน
ฉลามนู ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนู ล่าความจริง